สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี แท็บ ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น Phornphanna ชาวกัมพูชาประกาศว่าผม Phornphanna ชาวกัมพูชา ปัจจุบันอาศัยในสหรัฐอเมริกาภายใต้การคุ้มครองผู้ลี้ภัย ขอประกาศเจตนารมณ์ที่จะยื่นฟ้องคดีอาญาต่อเจ้าหน้าที่ตุลาการของไทยต่อฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาในข้อหาวางแผนลอบสังหารข้าพเจ้าบนแผ่นดินไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แผนการนี้ถือเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทยอย่างร้ายแรง ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และการสานต่อความพยายามปราบปรามข้ามชาติของฮุนเซนที่มุ่งเป้าไปที่ผู้เห็นต่างทางการเมืองอย่างสันติในต่างประเทศ หลักฐานสำคัญในคดีนี้คือบันทึกเสียงที่รั่วไหลแต่ได้รับการรับรอง ซึ่งได้มาในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้ยินเสียงฮุนเซนกำลังสั่งการโดยตรงแก่นายฮวด ผู้ช่วยและล่ามที่เขาไว้ใจ บทสนทนาที่รั่วไหลครั้งต่อมาคือการสนทนาทางโทรศัพท์กับนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้บันทึกที่รั่วไหลออกมาก่อนหน้านี้ ฮุนเซนได้ออกคำสั่งอย่างชัดเจนให้นายฮวยให้มุ่งเป้าไปที่ผมในขณะที่ผมพำนักอยู่ในประเทศไทยโดยมีเจตนาชัดเจนที่จะกำจัดผมไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามและนำตัวผมกลับกัมพูชาไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้วก็ตาม จากหลักฐานที่น่าสะพรึงกลัวและน่าเชื่อถือนี้ผมจึงถูกเนรเทศออกจากประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหลบหนีความพยายามลอบสังหารที่กำลังจะเกิดขึ้น การอพยพอย่างเร่งด่วนครั้งนี้น่าจะช่วยชีวิตผมไว้เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมาในวันที่ เจ็ด มกราคม หกแปด โลกได้เห็นการลอบสังหารอย่างเลือดเย็นของลิมกิมยาอดีตสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติจากพรรคกู้ชาติกัมพูชาที่ถูกยุบพรรคโดยพลการเขาถูกยิงเสียชีวิตในเวลากลางวันแสกๆที่กรุงเทพมหานคร ผู้สังเกตการหลายคนเชื่อว่าเป็นการสังหารโดยมีแรงจูงใจทางการเมืองเพื่อปิดปากผู้เห็นต่างและสร้างความหวาดกลัวในหมู่ชาวกัมพูชาพลัดถิ่น ผมยื่นฟ้องคดีอาญานี้ไม่เพียงแต่เพื่อปกป้องตนเองเท่านั้นแต่ยังเรียกร้องให้มีการนำผู้เห็นต่างชาวกัมพูชาจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่ถูกข่มขู่โจมตีหรือสังหารในต่างแดนมารับผิดชอบด้วยความพยายามสังหารผมรวมถึงการลอบสังหารลิมกิมยาที่ประสบความสำเร็จเผยให้เห็นรูปแบบอันน่าวิตกของความไร้กฎหมายระหว่างประเทศซึ่งต้องยุติลง ผมได้ปรึกษากับทนายความด้านสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศแล้วและจะส่งเอกสารทั้งหมดให้ทางการไทย